ณ เบื้องลึกแห่งใต้พิภพ ที่ซึ่งแสงอาทิตย์ไม่อาจเข้าถึงได้ มีตำนานเล่าขานถึงศิลาหยกวิเศษ ที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ ก้อนหยกนี้ไม่ใช่หยกธรรมดา แต่คือพลังแห่งบุญญาธิการที่จะปรากฏขึ้นเมื่อมีผู้มีบุญบารมีถือกำเนิดขึ้น พระแม่รัศมีผู้เป็นเทพีแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง ทรงแต่งตั้งพระนางสุภาราวดี ธิดาของพญาอนันตนาคราช ให้เป็นผู้ดูแลศิลาหยกนี้ พระนางสุภาราวดีมีพระวรกายสีขาวเลื่อม ประดุจดังหยกขาว และแววตาสีเขียวหยก ดุจสัญลักษณ์แห่งปัญญาและความกล้าหาญ พระนางสุภาราวดีได้รับคฑาหยกวิเศษ จากฤาษีตาไฟผู้เป็นมหาฤาษีผู้ทรงอาคม ท่านยังถ่ายทอดวิชาอาคมแก่พระนาง ทั้งเวทแห่งการปกป้องและความสงบสุข และบรมครูพระพิราพ เทพแห่งความกล้าหาญและการปกปักรักษา ก็ได้มอบพลังแห่งความเด็ดเดี่ยวและความเสียสละให้แก่พระนางอีกด้วย เจ้าจะต้องปกป้องรักษาศิลาหยกด้วยชีวิตของเจ้า ฤาษีตาไฟกล่าวก่อนที่จะส่งมอบคฑาให้แก่พระนาง วันหนึ่งขณะที่พระนางสุภาราวดีทำสมาธิอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ พระนางได้พบกับพญาฉัตรไกรวายุ พญาครุฑผู้มีร่างสง่างามและปีกใหญ่ดุจดังพญาอินทรี ทั้งสองต่างตกหลุมรักกันในทันที ด้วยบุญสัมพันธ์จากปางก่อน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่คล้ายสายน้ำที่หลั่งไหลไม่มีสิ่งใดจะขวางกั้นได้ หากข้าติดอยู่ในวงวนแห่งรักนี้ ศิลาหยกอาจตกอยู่ในอันตราย พระนางได้กล่าวแก่พญาฉัตรไกรวายุ หน้าที่ของข้าสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด แม้แต่ชีวิตของข้าเอง ด้วยความเสียสละและความตั้งมั่นของพระนาง ทำให้พญาครุฑยอมลาจากพระนางไปพร้อมกับคำมั่นสัญญาว่า หากชาตินี้เราไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ ข้าจะรอเจ้าในชาติหน้า พระนางสุภาราวดียังคงปกป้องรักษาศิลาหยกด้วยความตั้งใจ แม้จะต้องเผชิญกับเหล่ามารร้ายและอุปสรรคมากมาย พระนางใช้คฑาหยกและวิชาที่ร่ำเรียนมา เพื่อปัดเป่าภัยเหล่านั้นออกไป เมื่อถึงวันที่พระนางล่วงลับจากใต้พิภพ ร่างของพระนางกลับกลายเป็นประกายหยกที่ห่อหุ้มศิลาหยกไว้ เพื่อรอผู้มีบุญญาธิการมานำไปสร้างสันติสุขแก่มวลมนุษย์ในอนาคต และได้มีพญานาคตนใหม่ถือกำเนิดขึ้น เพื่อทำหน้าที่สืบต่อไป ด้วยพลังแห่งบุญบารมี พระนางสุภาราวดีได้กลับมาเกิดใหม่ยังโลกมนุษย์ ในฐานะหญิงสาวผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวในอดีตชาติของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่มาให้อาจารย์ได้วาดและสื่อองค์ให้ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่ให้กับลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณค่ะ